ในขณะที่เขากำลังขับรถสปอร์ตกลับบ้าน เพื่อไปเล่นเกมสามก๊กที่เขาเพิ่งโหลดมา แต่ทันใดนั้นเองก็มีเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเกิดขึ้น เขาถูกสายฟ้าฟาดผ่านตัว แล้วย้อนเวลากลับไป ในยุคแห่งสามก๊ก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  เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเกมใหม่บนมือถือชื่อเกมว่าบันทึกลับสามก๊กเนื้อเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับการที่ตัวหลักนะครับนั่นก็คือเรานะฮะได้ย้อนเวลาเข้าไปสู่ยุคแห่งสามก๊กนะครับแล้วก็ต้องเข้าไปร่วมต่อสู้เพื่อรวบรวมวรรณกรรมสามก๊กเพื่อที่จะได้กลับสู่ยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวเกมนี้แล้วก็สุ่มกาชาด้วยนะครับผมเตรียมไว้ สองหมื่น ทอง สองหมื่น ตำลึงนะครับมาดูกันว่าวันนี้จะสุ่มได้ตัวละครเทพๆดีๆเด็ดๆบ้างหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มเกมกันเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู teaser ก่อนก็แล้วกันนะครับ
หน้าด่านเฮาโลกวน
นี่ หน้าด่านเฮาโลกวน
เล่าปีกวนอูและเตียวหุยต่อสู้กับลิโป้จนมืดฟ้ามัวดิน
ต่อสู้กับลิโป้
วายุเมคาพากันเปลี่ยนสี
สามลุมหนึ่ง จังหวะนี้ โอ้โห ดูเดือด ดูเดือดเลือดพล่าน โอ้โห มาแบบอนิเมะ
ท่ามกลางสนามรบ ลิโป้พลันนำบันทึกสามก๊กออกมา
มันนำบันทึกสามก๊กออกมา
ไฟผี กลายร่างเป็นมารเทพ
เป็นมารเทพโอ้โห
ทันใดนั้นเองฟ้าดินเกิดความพลิกผัน ผู้กล้าลึกลับปรากฏลงมาจากฟ้า
ปรากฏ ลงมาจากฟากฟ้าใครครับเราเอง นี่ครับตัวละครหลักคือเราเองนะครับ
ในช่วงเวลาความเป็นความตายมีผู้กล้าลึกลับปรากฏตัว ต้านทานการจู่โจมของสายฟ้าเอาไว้
ถึงกับงง
ราชันแห่งยุคสมัย
ถึงกับงง
บันทึกลับสามก๊กรอคุณอยู่
บันทึกลับสามก๊ก นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับเราก็จะเข้าไปในยุคสามก๊กนะครับแล้วก็ไปต่อสู้นะฮะนี่จังหวะนี้ไปครับและนี่ก็คือหน้าตา interface ของเกมบันทึกลับสามก๊กนะฮะตัวละครหลักก็จะอยู่ตรงกลางนะครับนั่นก็คือเรานั่นเองนะครับส่วนตัวละครที่อยู่ข้างหลังนะครับก็คือกองทัพของเรานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าตอนนี้ผมมีกองทัพอะไรอยู่บ้างนะครับ นี่มีไทสูจู้นะครับบวกสี่ซุนกวนบวกสี่ลิบองบวกสี่ฮัวโตบวกสามวิธีการเล่นเนี่ยหลักๆมีอยู่สองอย่างนะครับนั่นก็คือ พี วี อี หรือตะลุยด่านนะครับกับ พี วี พี หรือต่อสู้กับคนอื่นนะครับ พี วี อี เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับที่มีความสนุกสนานนะฮะเนี่ยครับจะเป็นการตะลุยด่านนะครับปราบบอสในแมปต่างๆนะฮะไปตามเนื้อเรื่องของสามก๊กนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อหนังสือสามก๊กมาอ่านเนี่ยเราก็จะได้อ่านเป็นตัวอักษรนะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นเกมนี้นะครับเราจะได้สนุกไปกับแอนิเมชันต่างๆนะครับได้ต่อสู้ฟาดฟันเหมือนเข้าไปอยู่ในสามก๊กจริงๆนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะจัดการริ้วล้อนะครับว่าเป็นยังไงนะครับการ พี วี อี นะครับนี่ นี่ไทสูจู้ผมอื้อหือหนึ่งธนูปราบสามทัพยิงแรงมากคุณผู้ชม นี่นี่เป็น skill นะครับ ปั๊ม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 
หมอเทวดารักษา
นี่หัวโตครับเป็นหมอเทวดานะครับฮิวให้เพื่อน โทสะฟาดฟันไปล่ะ เรียบร้อยครับชนะรวดได้มาสามดาวนะครับการที่จะไปถึงบอสของแต่ละ dungeon นะครับเราก็ต้องจัดการริ้วล้อก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเราไม่รีบแล้วก็เสพเนื้อหาไปเรื่อยๆนะครับ เจ้าอีกแล้วตอนนี้ข้าคือขุนพลหลังที่ฮ่องเต้ทรงแต่งตั้งอ่านสถานการณ์ออกแล้วก็รีบสวามิภักดิ์ซะเถอะเฮ้ยฝันไปเถอะนะเกิดว่าเราไม่รีบแล้วก็เสพเนื้อหานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารีบเนี่ยเขาก็มีกฎให้กดข้ามได้นะประมาณนี้ครับสำหรับการลุย dungeon นะครับเกิดว่าเราป่าไปถึงบอสของ dungeon นะครับเราก็จะได้วรรณกรรมมาหนึ่งเล่มนะครับเราก็จะโหดขึ้นนะฮะกรรมก็นี่ครับบันทึกสามก๊กนะครับ นี่เปิดใช้ครับนี่เลือดบวก สี่พัน ครับผมแล้วก็มี พี วี พี ที่น่าสนใจนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ อารีนาครับผม นะตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ของเซิร์ฟเนี่ย อันดับที่สองร้อยสิบเอ็ดนะครับตอนแรกนี่ผมขึ้นไปบุอะ top ร้อยแล้วนะแต่ผมโดนตบลงมานะครับเพราะว่าคือทุกคนในเซิร์ฟเนี่ยก็จะแบบแบบพลังเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับตอนนี้โอ้โหถ้าผมจะชิงตรงนี้นี่น่าจะยากนะผมพลัง สองพันหกร้อย นะครับ เรามาตรงนี้ดีกว่าครับ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ตบ สองพันห้าร้อย นะครับมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ นี่ครับถ้าเกิดว่าเราแบบรีบแล้วกดข้ามได้นะครับอยู่ตรงขวาล่างนะตัวผมบังอยู่ ตัวผมบังอยู่นี่ครับข้ามขวาล่างนะแต่ว่าอันนี้ผมไม่รีบนะครับก็จะดู กองทัพของเรานะครับต่อสู้ไม่แน่ หงร้อง ตะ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  ฮิวครับผม โอ้ยฝั่งตรงข้ามไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้ ไม่โอ้ยเรายังอึดอยู่ครับ หญิงงามกียุก อืมเรายังอึดอยู่เรายังอึดอยู่ ไปครับ สั่นฟ้าสะเทือนดิน อืม โอ้โห skill เขาเยอะนะ skill เขาเยอะนะ แต่เรายังไหวอยู่ครับ ปรับปั๊บปั๊ม นี่นะ โทสะฟาดฟันตายล่ะ ไทสูจู้ปิดเกมปั๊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 มเรียบร้อย นี่ครับ อันนี้อันดับเราก็ ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับจากสองร้อยกว่าเมื่อกี้นะฮะใครที่แบบว่าจัดกองทัพเก่งๆ combo เก่งๆเนี่ยก็จะแบบมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยอันดับหนึ่งของเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โห ดูครับ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี่คือแบบดูดิ โคตรหล่อเท่นะฮะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่ออะไรเนี่ยอันดับหนึ่งของเซิร์ฟชื่อตบบัว เออทำไมเขาถึงตั้งชื่อแบบนี้ก็ไม่รู้นะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ จะพูดถึงสามก๊กในรูปแบบของมังงะนะครับ ก็จะมีการพูดถึงการระเบิดสัตว์ในตำนานเรื่องราวของความกล้าและการทรยศหักหลังนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปปราบนะครับ สัตว์ในตำนานกันหน่อยดีกว่า สัตว์ยักษ์ช้างศึก นี่โจมตี damage สองจุดห้า ไปเลยดีกว่า นี่ครับ อันเนี้ยผมบอกเลยว่า ใช้เวลานานมากครับ ในการปราบดูดิ <laughs> ฟันแต่ละทีนี่ <laughs> เลือดลด ไม่เยอะนะครับ บอกเลย นะฮะ เพราะว่าแบบ เขาเป็นสัตว์ในตำนานนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรารีบใช่ไหมครับ เราสามารถกดข้ามได้นั่นเองนะฮะ ข้ามครับผม นี่ผลงานการรบนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่า Endless Tower นะครับ ก็เป็นแบบหอคอยที่แบบว่าเราต้องปราบแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะไปสุดที่ชั้นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เรารีบนะครับ เราก็จะกดตะลุยได้เลยนะครับ กด เอช พี บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะขึ้นตะลุยไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ที่กดตะลุยได้เพราะว่าผมเคยปราบมาแล้วนะครับ ชั้นไหนที่เราเคยผ่านมาแล้วนะครับ เราจะสามารถกดผ่านกดข้ามได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเอาของไปได้หีบสมบัติเอาไปเปิดนะครับ นี่กดตะลุยเลยครับ เราไม่อยากดูเอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวเราไป ลุยตึงๆกันชั้นบนๆนะครับนะ คือหอคอยเนี่ยผมชอบมากเลยนะ เพราะว่าเราจะได้ของฟรีเยอะมากครับในแต่ละวัน ป้องกันบวก สามสิบเปอร์ เดี๋ยวไปดูตึงๆกันข้างบนนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ตะลุยชั้นนี้ มาได้ของฟรีอีกแล้ว เสี่ยวเกี้ยว เสี่ยวเกี้ยว ตะลุยเสร็จสิ้น ไปฮะ เตียวเลี้ยว ตรงนี้เราเคยผ่านหรือยังครับ เคยผ่านแล้วก็ไปต่อฮะ ซุนเกียน เคยผ่านหรือยังนะ โอเค ผมตันละ ตันแล้วใช่ไหม นี่ฮะ ถ้าเกิดว่าแบบเราเคยแบบมา มาแบบมาตายตรงไหนนะครับ เราก็จะไม่สามารถกดตะลุยได้นะ เรา อันนี้เราต้องแบบกดบวกเองนะครับ ผมพลัง สองพันหก ลองท้าดวล สามพันเจ็ดร้อย ไหม ผม สองพันหกร้อย ลองท้าดวลแบบพลัง สองพันเจ็ดร้อย ดูนะครับ ว่าจะเป็นไง ว่าเราจะแตกหรือเปล่านะ เปิดศึก ไฟสตนตายไม่เกินหนึ่งคนเนี่ย ความยากมันอยู่ตรงนี้ครับ เราห้ามตายเกินหนึ่ง หนึ่งธนูปราบสามทัพ โอเคได้มาสองคนครับ อีกคนนึงเขาหลบไง เขาเหลี่ยมเราอ่ะ เขาเหลี่ยมเราอ่ะคุณผู้ชม ฮิวหมอเทวดาใช้ skill ไปครับ สถานฟ้า ปั๊มโหนิดเดียว เรียบร้อย พลัง สองพันหกร้อย ปราบ สามพันหกร้อย ว่ะคุณผู้ชม ไม่รู้เหมือนกันว่านะ ไม่ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมสู้ได้ยังไงนะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ ลองดู ลองสู้กับ สี่พันห้าร้อย ดูคุณผู้ชม ไหวหรือเปล่า ลองสู้ดู พลังเราแค่ สองพันหกร้อย นะ สองพันหกร้อย เค นะครับ หรือ สองล้านหก อุ้ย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 หืม เกือบแตกตัวหลักเรา อุ้ยแตกหนึ่งเรียบร้อย ถ้าเราตายคนหนึ่งเราแพ้เลยครับ จังหวะนี้อุ้ยเรียบร้อยครับ โอ้โห แตกครับประมาณนี้ก็คือเราสามารถเล่นได้ทุกวันนะครับ แล้วก็เราจะได้กล่องนะครับ เพื่อเอาไปอัปเกรดนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับห่อของ นี่แล้วก็มาเปิดกล่องนะครับป้าครับได้เศษโอ้ได้เศษหลายอันนะเนี่ย นะครับ ถ้าสะสมครบเราก็จะผสมเป็นของได้นะครับ เออ แล้วนอกจากจะมีการตะลุย dungeon นะครับ ยังมีชีวประวัติให้ลุยด้วยนะฮะครับ ตอนนี้ผมก็ลุยมาค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ นี่มีชีวประวัติเล่าปี่ ชีวประวัติกวนอู เตียวหุยนะครับ ต่างๆว่าแบบเฮ้ยเขาไปเจอกันที่ไหนเขาสาบานเป็นพี่น้องกันอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็สนุกไปกับเนื้อเรื่องของสามก๊กได้นะฮะสำหรับเกมนี้ต่อไปเดี๋ยวผมพาไป สุ่มกาชาเกมนี้กันดีกว่าครับ เตรียมมา สองหมื่น ตำลึงมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ นี่เขามีให้สุ่มฟรีด้วยนะครับ มีสุ่มอยู่สองแบบนะครับ อัญเชิญทั่วไปกับอัญเชิญชั้นสูงนะครับ แล้วก็อัญเชิญแบบเลือกก๊กได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปสุ่มฟรีแบบธรรมดาธรรมดาดีกว่าครับ นี่ประมาณนี้ ตุ่มตรุมตุ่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 มปึ้งได้อะไรเนี่ย ชิ้นส่วนงักจิ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปอัญเชิญขั้นสูงกันดีกว่าครับคุณผู้ชม จับเดี่ยวฮะ จับเดี่ยวจังหวะนี้ ตุ่ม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 อะไรอะ ปู้เลี่ยนซือ นะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่เอ่อเป็นใบสุ่ม หกสิบ ใบนะครับ แล้วก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะฮะ สิบ ใบเนี่ยเขาขายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ตำลึงนะครับ ก็วันนี้ผมก็น่าจะได้สุ่มประมาณประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบครับคุณผู้ชม หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งมาดูกันว่าจะได้ตัวโหดๆบ้างไหมนะครับ จัดไปครับว่าจะได้ตัวละครอะไรบ้างนะครับ สิบ อันแรกครับผม เอ่อ วิต้องเลือกก๊กด้วยเหรอครับ เอ่อ ตอนนี้ผม แบบขุนศึกผมงอกก๊กเยอะแต่แบบ ผมอยากสุ่มจกก๊กว่ะจริงๆแล้วอ่ะ เออผมสุ่มจกก๊กดีกว่าไปฮะ สุ่มจกก๊กกันดีกว่า มาดูกันว่าเราจะได้แบบเล่าปงเล่าปีอะไรบ้างไหมนะครับ จังหวะนี้แม่ทัพส้มนะครับ
มีวันเหงา ข้าจะมีชีวิตอยู่เพื่อตัวข้าเอง
ตัวแรกที่เราได้นะฮะเฉยๆครับแม่ทัพส้ม โอ้เราได้เดี๋ยวนะ เราได้ชิ้นส่วนเตียวหุยมาสองนะครับ เราจะเน้นดูที่อ่าแม่ทัพแดงนะครับ เราได้เตียวหุยมาสองแล้วก็จูล่งมาสองนะครับ ไปครับ ซื้ออีกสิบครั้ง
ใครกล้ามายุ่งกับข้าข้าจะ
จังหวะนี้ แม่ทัพส้มครับเราข้ามครับแม่ทัพส้ม
มีเพียงความกล้าแต่ไร้ปัญญาย่อมไร้ค่า อย่าคิดว่าข้า
โอ้พูดได้เจ็บมาก
ใช้สอนธนูไม่เป็นนะ
มีแต่ความกล้าแต่ไร้ปัญญาย่อมไร้ค่ามีแม่ทัพแดงหนึ่งตัวครับฮองตงฮองตงแบบไม่ใช่เศษอะตัวเต็มๆเลยครับแม่ทัพแดงเยี่ยมครับ จัดว่าเด็ดครับ จังหวะนี้ ไปอีกสิบครับ จกกก จกกก ตูมอะไรอ่ะโอ้โหบังเต็ก
มุ่งมั่นของข้า
โอ้แม่ทัพแดงหายากเหมือนกัน
กว้างใหญ่ แต่ก็มีเพียงขงเบ้งเท่านั้นที่คบกับใต้หล้ากว้างใหญ่
บังทอง บังทอง
แต่ก็มีเพียงขงเบ้งเท่านั้นที่
เฮ้ย skill อย่างสวยคุณผู้ชมเฮ้ยโหดปะเนี่ยตัวเนี้ยบังทอง แม่ทัพแดงครับ เอาว่ะ เอาว่ะ
กองทัพวีเล็กๆในศึกเนินเตียวฟันโผ
เตียวหุยเฮ้ย เตียวหุยนี่มันตัวโหดแห่งจกก๊กเลยเนี่ยคุณผู้ชม เอาว่ะ
เตียวหุยชายเยี่ยนอยู่นี่
เอาว่ะเตียวหุยมาแล้วครับหกสิบครั้งหมดไวจังวะ
อย่าหดหัวบุกเข้ามาเลย
โอเคฮะ เอาแรกเลยดีกว่าครับจังหวะนี้ อ่า น่าจะประมาณร้อยสามสิบใบนะครับที่จะได้สุ่มนะครับ
ข้าอยู่ที่นี่แล้ว พวกเจ้าอย่าหวังว่าจะเข้าไปได้
ได้เตียวหุยมาแล้วหนึ่งว่ะ จัดว่าเด็ดอยู่นะจัดว่าเด็ดอยู่นะโจ
ข้าอยู่ที่นี่แล้ว
วุยก๊ก
ผีอีกแล้วครับ แม่ทัพส้มครับ
ปกครองวุยก๊กความมุ่งมั่นของ
ฟับ
โจโฉคนนี้
อะไรอะ
จะต้องกระทำชั่ว
ตันกงแม่ทัพส้ม
โจโฉคนนี้จะต้องกระทำชั่วเป็นภัย
ชวบ
ปกครองวุยก๊ก
ได้ตัวรัวๆ แต่ว่าตัวซ้ำ
ความมุ่ง ปกครองวุยก๊ก
<laughs> โจผี ขอตัวใหม่ๆนะครับ
ความมุ่ง
ขอตัวใหม่ๆนะครับโอ้โหโจผีอีกแล้วครับ
เสด็จพ่อจะต้องภูมิใจใน
จังหวะนี้ครับ
ปกครองวุยก๊ก
ดาวจะบวกแบบบวกสิบแล้วมั้งเนี่ยโจผีเนี่ย
ความมุ่งมั่นของข้าไม่ได้มีเพียงเท่านี้
ไปต่อครับโจผี
เสด็จพ่อจะต้องภูมิใจในตัวข้า
<laughs> ได้แต่โจผีว่าอะไรวะไม่รู้โหด
เสด็จพ่อจะต้องภูมิใจในตัว
ไอ้กล้าฆ่าข้า
หรือเปล่า ไปต่อครับผม ปั๊บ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 อะไรอ่ะ
แผลของกับดักตายเท่านั้นไม่มีรอด
เฮ้ย โอ้แม่ทัพส้ม
แผลของกับ
ข้ามครับ
ไร้ปัญญาย่อม
ผู้กล้าย่อมไม่กลัวที่จะตายชีวิต
โหบังเต้อีกแล้ว
ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนธนูของข้าจะอย่าคิดว่าข้า
ฮองตง โอเคโอเคโอเคเลยโอเคเลย ฮองตง
ข้าสอนธนูไม่เป็น
จัดไปอุ้ย บวกบวกไป
เตียวหุยชายเยี่ยนอยู่นี่
เอ้ยเตียวหุยอีกแล้วเตียวหุยอีกแล้ว คุณผู้ชมเอาว่ะ
อย่าหดหัวบุกเข้ามาเลย
เอาว่า เตียวหุยอีกแล้ว เหลืออีกสามสิบครั้งครับ คุณผู้ชม
มีเพียงความกล้าแต่ไร้ปัญญา
จังหวะนี้ หัวเจ้งแม่ทัพส้มเหลืออีกยี่สิบครับ
ใครกล้า
จูล่ง
สักวันข้า
บังทอง
กลายเป็นหงทะยานขึ้นสู่สวรรค์
วิบังทอง skill แรง แรงหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่า skill ว่าสวยมากเลยดู
สักวันข้า
ดูดิคุณผู้ชม เป็นแบบโอ้โห
จะกลายเป็นหงทะยานขึ้นสู่สวรรค์
แบบนกฟินิกซ์ชวบหัวเจ้งแม่ทัพส้ม
ใครกล้ามายุ่งกับข้า ใครกล้ามายุ่งกับข้าข้าจะตอบแทนคืนเป็นสิบเท่า
ขอแม่ทัพแดงหน่อยครับแม่ทัพแดงหน่อยปั๊บปั๊บ ได้แค่ชิ้นส่วนนะครับ โอเค เราหมดไปแล้วนะครับสำหรับ หนึ่งร้อยสามสิบใบ เฮ้ย แต่ว่าผมว่าน่าจะได้มา ได้ตัวโหดอยู่นะ ได้เตียวหุยแล้วก็แบบ เออ อ่า ได้เตียวหุยอีกครับ จังหวะนี้ โอ้ แต่ว่าเราแบบไม่ได้เล่าปี่นะ ไม่รู้ว่าแบบมีโอกาสได้เล่าปี่หรือเปล่านะ อ๋อ ไม่มีโอกาสได้เล่าปี่ครับ อันนี้ได้แบบว่าได้จกก๊กแม่ทัพแดงนะครับ บางทองเนี่ยแหละมั้ง น่าจะโหดสุดแล้วมั้งเนี่ย นะฮะ บางทองแล้วก็เตียวหุยนะครับ เออ โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวเราเล่นผสมระหว่างงอกก๊กกับจกก๊กแล้วกันนะครับ
สร้างผลงานใหญ่
ตอนนี้
คนชั่ว กล้าทำร้ายข้าหรือ
แฮหัวตุ้น อยู่วุยก๊ก น่าจะต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ เอาอะไรดี เอาเตียวหุยมาดีกว่า เอาเตียวหุยมาครับ เตียวหุยนี
กองทัพวุยเล็กๆใน่ศึกเนินเตียวปันโผครั้งนั้นพวกเจ้าจำได้ไหม
โอ้โห เอาว่า เอาว่า เตียวหุยว่า ลองพัฒนาดูครับ หุยเพิ่มดาวได้ด้วย โอ้โห ผมมีตั้งร้อยชิ้น ให้ตายเถอะพระเจ้า
กองทัพวุยเล็กๆในศึกเนินเตียวปันโผครั้งนั้น
เตียวหุยหนึ่งดาวมาแล้ว
พวกเจ้าจำได้ไหม
เตียวหุยสองดาวด้วยเตียวหุยสองดาวครับคุณผู้ชม
เตียวหุยชายเยี่ยนอยู่นี่
จังหวะนี้เอาว่ะ
อย่าหดหัวบุกเข้ามาเลย
เอาว่ะอุ้ยแค่นี้แบบแค่ตัวเปล่าอะเลเวลหนึ่งอะพลังสองแสนอะ พลัง สองร้อยเค คุณผู้ชม ใส่อุปกรณ์เลื่อนขั้น เลื่อนขั้นหนึ่งเดี๋ยวนะ ผมว่าผมเอา
เตียวหุยชายเยี่ยนอยู่นี่
แฮหัวตุ้นไปย่อยดีกว่า
อย่าหดหัวบุกเข้ามาเลย
เขาเรียกว่ารีไซเคิลนะครับ สามารถรีไซเคิลได้ แฮหัวตุ้นย่อย รีบอน ป้าบเขาให้โอ้โหคืนของคืนของคืนของมาเพียบพัฒนานี่ติดตั้งทั้งหมดครับ
ลิโป้ รอรับหอกจากข้าซะ
จัดไป อัพเวลก่อนครับ ปั๊บปั๊บเวลสิบหกสิบแปดเวลยี่สิบ โอ้โหรัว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  เวลสามสิบ เอาสักสี่สิบแล้วกันนะครับจะหมดยังโอเคยังได้อยู่ครับคุณผู้ชม เวลสี่สิบโอเคเลื่อนขั้นต่อครับ เตียวหุยบวกสอง ไปต่อครับ ไปต่อครับ ติดตั้ง ขั้นสองติดตั้งรัวๆอืมอัปเกรดเตียวหุยบวกสามครับอย่างรวดเร็ว <laughs> ถ้าเกิดว่าเราไปตะลุยทีละครั้งเนี่ยเราจะแบบเสียเวลานะครับเราสามารถแบบกดตะลุยสิบครั้งได้เลยนะครับ เราจะเสียพลังกายนะครับแต่ว่าเราจะได้ของแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับก็สามารถแบบเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มเลือดเพิ่มป้องกันได้เหมือนกันนะครับเอาหัวโตออกกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอา บังทองเข้าแทนนะครับ
ข้าจะตัดสิน
ฟ้าบบังทองเข้ามา
วีรบุรุษแห่งใต้ล่าเอง
A few moments later.
โอเคตอนนี้ผมก็อัปเกรดกองทัพเรียบร้อยแล้วนะครับผมกองทัพล่าสุดของผมนะตอนนี้เป็นอย่างนี้นะครับมีไทซูจู้บวกสี่ซุนกวนบวกสี่ลิบองบวกสี่แล้วก็เป็นบังทองบวกสามเตียวหุยบวกสามนะครับเป็นการผสมผสานกันระหว่างง่อกกกับจกกกรวมร่างกันนะครับนี่
กระบี่ยาวสามฟุต สร้างผลงานใหญ่
ค่าพลังครับตอนแรกผมมีอยู่ สองพันหก เค นะครับตอนนี้อัปเกรดมาเป็น สองพันเก้าร้อย เค นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับผมจะไปจัดการ arena อีกสักนิดนึงกันแล้วกันนะครับเราจะไปท้ารบกับใครดีเอ่ยเนาะ เอานี่แล้วกันครับ ประมาณ สองพันเก้าร้อย เหมือนกันนะครับอันดับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับชึก มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่พลังลบสองพันเก้าร้อยเท่ากัน
สู้ตายไม่ถอย รุ่ง
มา
ดวงตะวัน
ปั๊บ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 
หนึ่งธนู
โอ้โหเขาใช้ไทซูจู้บวกสี่เหมือนกันเอาว่า เอาว่าอุ้ยต่อแตกหนึ่งครับจังหวะนี้
ฟ้า
เฮ้ย
พิชิต
เฮ้ย ไม่ไม่ ไม่จริง
รวมพลังร่วม
เออสี่ต่อสี่ดูเดือดดูเดือดมากๆหงร้องปั๊บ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  เอาครับเอาจะไหวหรือเปล่า เอาจะไหวหรือเปล่าครับอู้เขาฮิวครับผม เอาวะ เอาวะ
หุยมาแล้ว
อืมเตียวหุยมาแล้ว ฮิวเหมือนกันเราก็มีฮิวเหมือนกันตัวหลักละครับไทซูจู้
วารี
อืมวารีโอ้โหโหโคตรแรงโคตรแรงเอาวะตอนนี้เราเหลือสี่ครับฝั่งนู้นเหลือสาม
สั่นฟ้าสถานดิน
อืมสั่นฟ้าสะเทือนดินโอเคสี่ลุมสองสี่ลุมสองจังหวะนี้ ตัวหลักเราใกล้แตกเอาวะจู่โจมแม่นยำปั๊บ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 อืมหนึ่งธนูปราบสามทัพเรียบร้อยครับเราชนะฮะ อันดับเพิ่มมาสามสิบเก้าอันดับนะครับมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับตอนนี้ นั่นน่าเรียบร้อยครับ ขึ้นมาเป็นอันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เออ แล้วก็ตอนนี้เขามีโหมดใหม่ด้วยนะครับ ศึกตัดสินแห่งเขาเต็งกุนสันนะฮะ เป็น พี วี พี สุดร้อนแรงเปิดการต่อสู้แบบ ห้า วี ห้า โดยจะแบ่งเป็น สอง ฝ่ายนะครับ ฝ่ายละ ห้า คนนะครับ แล้วก็จัดกำลังจัดตำแหน่งทัพมาสู้กันนะครับ โดยเงื่อนไขในการเล่นโหมดนี้ก็คือเก็บเลเวลให้ถึง หกสิบห้า นั่นเองนะฮะสำหรับการรีวิวเกมสามก๊กก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเล่นเกมนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ โหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย